เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกใช้งานกันนะครับไปขับกันแดดกันฝนครับเดินทางได้สบาย เครื่องเกียร์ดีสียังสวยยังเงางามทั้งคัน Honda Civic โฉมตาโตครับกับราคาย่อมเยา37,500 บาทนะครับวันนี้ 37,500 บาท สภาพเดิมๆครับไปขับใช้งานไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนนะไปจ่ายตลาดซื้อข้าวไม่ต้องหอบกันพะรุงพะรัง เล่มเอกสารชุดโอนครบๆภายในก็ยังสวยครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิม สภาพดีนะครับ ในราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่ชลบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ